สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านโคตรหมูริมน้ำ ร้านอยู่ตรงถ้าเรามาจากถนนบรมราชชนนีนะคะ ร้านก็จะอยู่ตรงซอยเข้าวัดดอนหวายเลย เขามีพวกน้ำแข็งใส ผลไม้แคนตาลูป ส้มโอ อะไรพวกนี้นะคะ ขายด้วยผลไม้เล็กๆน้อยๆ มีหมูสเต๊ะนะคะ อันนี้เคาน์เตอร์ก๋วยเตี๋ยวเขา บรรยากาศร้านก็เป็นบึงน้ำนะคะ บึงน้ำใหญ่เลย แล้วก็มีที่นั่งทานอยู่รอบๆเป็นศาลาศาลา มีน้ำพุไหลจ๊อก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 ตลอดเวลา จานแรกเป็นเมี่ยงหมูสามชั้นนะคะ เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้ม เมี่ยงสไตล์ซีฟู้ดแซ่บๆ น่าทานอยู่ค่ะ หมูสะเต๊ะค่ะ เสิร์ฟมาคู่กับขนมปังย่างนะคะ ตำปูปลาร้าค่ะ แซ่บเลยจานนี้อร่อย หมูยอทอดค่ะ เสิร์ฟมากับน้ำจิ้มหวานๆนะคะ น้ำจิ้มไก่ ข้าวกระเพราหมูสับค่ะ ต้มแซ่บหมูเด้งนะคะ ข้าวคอหมูย่าง เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่ว เปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆค่ะ ไปกินกันเลย ไป เปิดด้วยต้มแซ่บหมูเด้งก่อนเลยค่ะ
จองบอกกูเลยไม่ขายเลย
ต้มแซ่บหมูเด้งอร่อยนะคะ น้ำซุปเปรี้ยวๆ เผ็ดๆ ซดน้ำแกงแบบสดชื่นเลยอ่ะ
ไม่มีใครเห็นหรอก อยู่ในยูทูบแม่
แล้วแม่จะตัดเสียงหนูออกยังไงอะ
แต่ส้มตำเขาอร่อยนะ
ที่ใส่ไปดิก็ไม่เกี่ยวดิ เด็กนะ
หมูสะเต๊ะเขาก็นุ่มดีนะ
อร่อยอ่ะ
น้ำจิ้มก็ข้น จิ้มแล้วติดหมูดีอ่ะ ไม่ใส
ถ้าไม่หยุดเลยแล้วปะ
เอาป่ะ
ฮะ
ให้มีหมูเหรอ
ไม่
เอาไหม
ไม่เอาเดี๋ยวคนด่าไง
ต้มด่าทำไม
อ้วนมันกิน มันถึงชอบด่า ตัวอ้วนแรงเนี่ย พยาบาลอ้วนขนาดด่ายังโดนเลย
คนแซ่บเปรี้ยวเปรี้ยวอยู่ข้างนอก นั่งได้ไหม
อะไร
นั่งได้เปล่า
ได้เดี๋ยวเข้าไปไม่เป็นไรหรอกลูกอะไรจอนะ
หมูเด้งเขาก็ดีอ่ะ ปั้นมาลูก
เอาข้าวเปล่าไหม
ใหญ่เต็มปากเต็มคำ
ไม่เอาอะไรเลย
แล้วก็นุ่มนะ ไม่ออกหวาน รสชาติกำลังดี
เอาน้ำแก้เหรอ เอาหมูสะเต๊ะบ้าง เอาตำแก้อะไร
หมูยอไหม เอาหมูยอไหม
กินแล้วถึงก็ว่า แต่ส้มตำอร่อยนะ เอาข้าวกะเพราไหมเอาไหม
ส้มตำอร่อย
ส้มตำรวม มันเผ็ดกินไม่ค่อยได้เลยกิน นั่งอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวก็นั่ง ปากมันแข็งต้องแห้ง
เอาป่ะไม่เอา ไปไหมส้มตำ
ไม่เอาแล้ว
ใส่ขนมจีนไปดิ
ให้คำ ไม่ได้ตังค์มันต้องแต่งจีน ก็ชอบปลาร้าให้เลย ไม่จะเอาข้าวไหมไม่เอาข้าวเหรอ
ใส่ตรงล่างหน่อย ใส่ตรงล่างหน่อย
อืม
ส้มตำอร่อยปลาร้าหอมปลาร้าไม่เหม็น รสชาติ อร่อยเปรี้ยวเผ็ดกำลังดี
นี่หมดแล้ว แต่กล้องน่าจะเป็นแข็งใกล้เลย ขนมจีนเดี๋ยวเอามาหน่อยด้วย ใส่
เมี่ยง
ใส่
เมี่ยงหมูสามชั้น
อืม อร่อย
เออลืมใส่ไม้อ่ะ ลืมใส่ไม้เฉย
ขนมจีนก็ไปแค่สั่งปลาร้าเขียวนิดนึง ขนมจีน ปลาร้าหน่อยเดียวที่มีเขียว ส้มตำเขาอร่อย
อืม
บัตรเสีย เออพอแล้ว
ได้เลยครับ
ค่ะ
ครับ
แรง
นี่ชั้นนี่ ดี กับข้าวใช่ไหม อย่างเดียวนะครับ
ส้มตำสุดยอดเลยนะตำฝีมือ มันต้องกินเมี่ยงหมู
แม่จะเอาขนมจีนใส่เมี่ยงมาก เอาใส่ส้มตำอร่อยเกินไม่มาใส่
ใส่ชั้นต้มอร่อยอยู่แล้วอะ
ให้ครบลูกใส่ให้ครบลูก
เออใช่
คำแรกที่เราใส่ยูทูบทุกคนจะใส่ให้ครบลูก
เออเนี่ยหมูเหมือไก่
อย่าเพิ่งโอ้ส้มตำพวกขนมจีนแล้วใส่ส้มตำ
ตำ
ใส่น้ำจิ้มนะคะ
ส้มตำอร่อยแต่มันเราเผ็ดรู้สึกว่าอร่อย
น้ำจิ้มน่าจะน้ำจิ้มท่าทางน่าจะแซ่บ อย่าเพิ่งคุณแม่อันนี้คำนี่ก่อนน้ำจิ้มท่าทางน่าจะแซ่บนะ
อร่อย อร่อยเนี่ยก็อร่อย
เจ้าเมี่ยงค่ะ
อ้าว
อะไร เตรียมรับ
ไม่ ไม่รู้ว่ามาทำเมี่ยงหมูคำนี้ให้เรา
คำว่าแม่มันสั้น
อาการเลยเพิ่มหมดนะครับตามสบายนะอาหารได้ครบไหมครับ
ค่ะครบแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะอร่อยค่ะ
สบายนะครับ
อร่อยอร่อยส้มตำอร่อยมาก
ได้ครับ ตามสบายนะครับ ครับเลยเพิ่มบอกได้นะครับ
คุยผักครบเลยนะ แต่หวานมากเลยค่ะ ขอบคุณที่อยาก อ่านเลย
เมื่อคืนกินที่ตลาดสายสองอะร้านตำสั่งอะไรนะ
อาหลาน
ที่หัวมุมอะอร่อยแล้วเขามีตือฮวนเจ้านะ
รู้แล้วเขาอร่อยอยู่แล้วล่ะ
มาขาย ต่อไปต้องไปกินตือฮวนเขา เขาต้มยำปลา เคี่ยวอร่อย แล้วเป็นปลากระพงก็สดดี แต่เขาขายมานานแล้วขายตั้งแต่ตลาดเปิด
น้ำจิ้มแจ่ว แจ่ว
นั่งซุ้มก็นั่งลำบาก
ใส่น้ำจิ้มหน่อยเดียวนะเดี๋ยวเผ็ดนะ ใส่น้ำจิ้มหน่อยเดียวนะเดี๋ยวเผ็ด
อ๋อไม่ต้องเอามาก เอาแค่ว่าเค็มหมูนะอร่อยตัดมันออกได้
ไม่ชอบกินหมู
ตัดมัน
ไปหอ
ได้
หน
กินอิ่มแล้วชมบรรยากาศได้ ทุกคนจ๋าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามช่อง Joy with me พาแม่เที่ยวด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีจ้า 50 บาทจ้ะ เปียก หมดแล้วจ้ะ อันนี้เป็น ขาดน้ำผึ้งอร่อยอร่อย
ตรงๆเขาเท่าไหร่
50 บาทจ้ะ เอาอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวเปียก
ค่ะ
นี่จ้ะ อันนี้ก็แถมเปียกก็แถมอีกแล้ว
แถมอีกแล้ว
แถมอย่างเดียวเลย
ขนมเบื้องเท่าไหร่อะ
ชุดละ80 บาทจ้ะอันนี้เป็นไส้หวานข้างล่างจะอันนี้จะเป็นไส้หวานกับไส้เค็ม
ใครมีเศษ10 บาทมั้ง
ขนุนเนาะขนุนจะหวานกรอบนะ
เท่าไหร่
50 บาทเหมือนกันจ้ะ สนุกไหม
เดี๋ยวจ่ายรวมกันเลยก็ได้อุ่นเอาสี่ถุงที่หยกไปแล้วจ่ายรวมไปเลย
สนุกครับ
ใส่รวมเลย แล้วกี่บาท
ไปคุณแม่หนูเหรอ
อ่ะนี่
กับข้าวมาละ
ดูในแม่ถือกล้องอยู่ก็เลยไม่ได้หยิบ
ไปมองแบบแล้วตาลอย
แถม
เที่ยวเนี้
แถมทุกโต๊ะเลย
ยแถมเที่ยวเนี้ยแถมหมดกำไรแล้ว
แถม นั่งเดี๋ยวนั่งนั่งนั่นแหละดีแล้วจะเพิ่งหานั่ง
กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่ ตกท้ายด้วยของหวานลอดช่องวัดเจดจ้ะ เขามีร้านกาแฟด้วยนะคะ อันนี้เอสเปรสโซ่ปั่น 65 บาทค่ะ ค่าเสียหายของวันนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ